สวัสดีครับพบกับ Cofi Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้ว วันนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะครับที่เราจะมาแกะกล่องเกม Assassin's Creed 3 Freedom Edition กันนะครับ มันจะมีอะไรบ้างก็เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ การออกแบบอย่างที่เห็นนะครับ สวยงามแล้ว มาดูรอบๆนะครับ โอเค ก็เป็นการออกแบบให้เข้ากับ เหตุการณ์สงครามปฏิวัติอเมริกันนั่นเองนะครับ และที่ด้านบนนะครับ ก็จะมีรูปของนกอินทรีนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีตัวอักษรที่เป็นภาษาละตินนะครับ เขียนว่า Animus Unum นะครับ ซึ่งก็แปลแล้วก็จะได้ความหมายประมาณว่า เป็นหนึ่งหัวใจหนึ่งจิตใจนะครับ ซึ่งก็กำลังจะสื่อความหมายของในสงครามปฏิวัติอเมริกันนี้ก็ต้องการความสามัคคีถึงจะได้ชัยชนะ ก็ คือเป็นข้อความประมาณว่าสมัครสมานสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นใจเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ที่ขาดไม่ได้ ต้องมีแน่นอนก็คือแผ่นเกมนะครับ ไม่งั้นก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมใช่ไหมครับ สำหรับ Freedom Edition นี้นะครับ ในโหมด Single Player ก็จะมีภารกิจพิเศษแถมมาให้นะครับ ก็คือภารกิจ Ghost of War แล้วก็ภารกิจ Lost Mayan Ruins นะครับ แล้วก็ใน Multiplayer ก็จะมีตัวละครพิเศษแถมมาให้ด้วยก็คือ Sharpshooter นั่นเอง โอเค จบที่ ตัวเกมนะครับ ต่อไปก็มี เป็นกล่องเหล็กนะครับ เป็นกล่องเหล็กที่ออกแบบพิเศษอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งผู้วาดก็คืออเล็ก รอสนะครับ ผู้ที่ออกแบบและวาดเป็นนักเขียนการ์ตูนที่ได้รับรางวัลนั่นเอง ด้านข้างก็ Assassin's Creed 3 โอเค ข้างในก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ เราสามารถย้ายแผ่น จากตัวเกมอันนี้ มาใส่กล่องเหล็กอันนี้ได้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค อย่างต่อไปนะครับ ก็คือ สมุดบันทึกของจอร์จวอชิงตันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสมุดบันทึกว่าด้วยเรื่องของสงครามปฏิวัติอเมริกันนั่นเอง ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องแต่งนะครับ และนี่ก็ เป็นที่คั่นหนังสือ สวยงามอีกเช่นเคย ด้านในหนังสือก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็ อย่างนี้นะครับ เข้าใจว่าเป็นโปสการ์ด มีอยู่2ใบ ด้วยกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นฉากในเมืองนิวยอร์กนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นฉากใน frontier แนวชายแดนนั่นเอง เอาล่ะ ก็ของเล็กๆก็หมดไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูของใหญ่ๆกันบ้างดีกว่าครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมกล่องถึงใหญ่นักใหญ่หนานะครับ นี่เลยครับรูปปั้นของคอนเนอร์พระเอกของเรานั่นเอง ก็ขนาดใหญ่ได้ใจจริงๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เก็บรายละเอียดได้สวยงามมาก ก็เดี๋ยว เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ
ภายนอกก็มีพลาสติกหุ้มอย่างดีนะครับ เพื่อกันกระแทก เอาล่ะเรามาแกะกันเลย นี่นะครับ ดูเต็มตัวนะครับ แล้วมาดูบนพื้นหิมะที่คอนเนอร์เหยียบนะครับ ก็จะมีรอยเลือดอยู่นะครับ ก็ เป็นการกระเซ็นที่สวยงามมาก แล้วก็ จะเห็นได้ว่ามีรอยเลือดติดอยู่ที่โทมาฮอคนี่นะครับ ในมือขวาและในมือซ้ายก็มี Hidden Blade อาวุธที่ขาดไม่ได้ของมือสังหารนั่นเอง เราจะเห็นว่าใบมีดนี้นะครับ สามารถหมุนไปมาได้นะครับ เหมือนกับในเกมที่เราจะเห็นคอนเนอร์ใช้ Hidden Blade ที่มือซ้ายนี้แล้วก็บิดออกมาแล้วก็กำใช้แทนมีดนั่นเอง ซึ่งในหุ่นนี้ก็สามารถทำได้ไม่ต่างกันเลยอย่างที่เห็นนะครับ และเรามาดูขวานโทมาฮอคใกล้ๆนะครับ จะเห็นได้ว่าทำออกมาได้สวยงามมาก แล้วก็มาดูหน้าตาของคอนเนอร์นะครับ ดุดัน ตามนิสัยของเขา แล้วก็เสื้อผ้าอะไรต่างๆนี่อย่างรูปอินทรีบน hood นะครับ ก็เหมือนในเกมเปียบเลย มีธนูลูกธนูต่างๆ อาวุธต่างๆนะครับ ดาบแล้วก็ปืนคาบศิลานะครับ ทั้งสองกระบอกนี่ ซึ่งเราก็สามารถดึงออกมาได้นะครับ อย่างที่เห็น ก็เก็บรายละเอียดไว้ดีเช่นกันรวมทั้งลักษณะเสื้อผ้านะครับ อย่างไม่ว่าจะเป็นกางเกงรองเท้าชายเสื้ออย่างที่เห็นนี่ก็มีความพลิ้วไหวของเสื้อผ้านะครับ เหมือนกับของจริงเลยทีเดียว และที่ด้านล่างครับนี่ครับ Assassin's Creed 3 โดยรวมแล้วก็เป็นรูปปั้นของคอนเนอร์ที่ทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาวุธแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ ก็เป็นงานที่ประณีตมาก ควรค่าแก่การสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องเกม Assassin's Creed 3 Freedom Edition ในวันนี้ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ Coldfire Channel ของเราก็ได้ทำซับไทย Assassin's Creed 3 เอาไว้ด้วย เพื่อสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนี้ให้มากขึ้นนะครับ ก็สามารถตามไปดูในลิงก์วิดีโอบนหน้าจอนี้ได้เลย ไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ